สวัสดีครับสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ครับวันนี้ครับกลับมาเจอกับเวครับในวิชา พละศึกษานั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ครับเราอยู่ในกีฬาเซปักตะกร้อนั่นเองนะครับจากครั้งที่แล้วที่เราทำการเดาะลูกด้วยหลังเท้าไปใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นทักษะที่ยากมากถือว่าเป็นทักษะที่ยากเป็นทักษะหนึ่งเลยนะครับถ้าคนนี้มีพื้นฐานนะ วันนี้ครับครูก็จะมาซ้ำเติมให้ครับมาซ้ำมาเติมให้มาทำให้ในทักษะการเดาะลูกด้วยข้างเท้าด้านในแล้วก็เดาะลูกด้วยหลังเท้าเลย2อันเลยที่เราเรียนกันมานะครับวันนี้ครับผมจะมา บอกวิธีการฝึกแล้วก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนจะได้นำฝึกที่บ้านได้ดียิ่งขึ้นเพื่อวันที่เปิดเรียนวันอาทิตย์นึงเราจะได้มีพื้นฐานเล็กๆน้อยๆแล้วจะได้มาเริ่มต้นกันที่โรงเรียนได้เลยนะครับอาจจะได้มาเล่นยิมหรือว่าทำการฝึกหรือว่าเล่นเดาะเล่นกันได้เลยนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วเนี่ย ไปชมการสาธิตไปชมคลิปได้เลยครับผมมาครับ
มาต่อครับเราวันนี้ ทักษะเซปักตะกร้อใช่ไหมครับครั้งที่แล้วที่เราเรียนไปลูกเป็นแบบดอกแบบหลังเท้าใช่ไหมครับแล้วก็ดับแบบข้างเท้าด้านในใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในซูมด้วยใช่ไหมครับแต่ในซูมเนี่ยเขาจะสอนสดแต่เนี่ยอัดคลิปไปให้นักเรียนดูก่อนนะลูกนะการเดาะด้วยข้างเท้าด้านในก็คือด้วยฝ่าเท้าตรงนี้ช่วง3ขีดนะลูกนะครับหลังเท้าคือบริเวณเชือกถึงปลายเท้านั่นเองถ้าเรียนพร้อมแล้วไปดูเลยครับ เรามาเดาะลูกด้วยข้างเท้าด้านในครับผมเหมือนที่เวกบอกครั้งแรกจำได้ไหมให้ย่อเข่าด้วยแล้วก็เตะขึ้นมาวันนี้ให้ฝึกทำแค่นี้ก่อนฝึกยกแค่นี้ก่อนนะครับลองฝึกทำขาก่อนนะลูกนะฝึกทำขายกแค่นี้ยกแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นกับลูกตะกร้อนะครับนะดูก่อนครั้งแรก จับไว้ก่อนนะครับไม่ต้องรีบจับไว้ก่อน จับ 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 จับยกขานะครับยกขาขึ้นมาถึงแค่ช่วงเข่าย่อเข่าด้วย เนี่ยจับปุ๊บ จับ จับพอได้หนึ่งครั้งแล้วให้เริ่มเป็นสอง แล้วก็จับ จับ สองพอได้สองแล้วให้เริ่มเป็นสาม จับ แล้วก็จับ นี่คือสามครั้งพอเริ่มได้สามครั้งแล้วให้ลองติดต่อกันเลยนะครับ หนึ่ง อันนี้คือการฝึกแบบด้วยข้างเท้าด้านในนะครับย่อเข่าหาจังหวะลูกที่ตกไม่ต้องโยนสูงขนาดนี้โยนแค่นี้พอ นี่ นะครับลองฝึกดูลูก นักเรียนมาดูการเดาะแบบหลังเท้าใหม่ครับดูนะครับ จับก่อนนะใช้ปลายเท้าเนี่ยงุ้มขึ้นมาอย่างนี้เอานะครับฝึกทำอย่างนี้ก่อน หนึ่ง หนึ่งสองลองจับดูนะครับ หนึ่งสองสามเห็นไหมเริ่มได้ หนึ่งสองสาม ห้า หนึ่ง หลุดบางทีหลุดได้นะหลุดได้ หนึ่งสองสามลองฝึกแค่นี้ ลองฝึกดูนะครับลองฝึกดูที่บ้านนะหลังเท้าเนี่ย หลังเท้าเนี่ยครับจะเป็นการ งอข้อเท้าขึ้นมาอย่าลืมเป็นการงอข้อเท้านะ นะครับ นี่คือการฝึกแบบหลังเท้านะครับผมคราวนี้เราจะมาผสมเลยนะครับหลังเท้ากับฝ่าเท้านะครับก็ สมมติว่า หลังเท้าหนึ่งสอง สามฝ่าเท้าด้วยสี่ หก เจ็ด จับก่อนแสบตา หนึ่งสองสาม สี่ ห้าลองดูทีนึงครับ สอง ห้าหกเจ็ด นี่คือการฝึกแบบผสมนะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับทักษะการเดาะลูกด้วยข้างเท้าด้านในแล้วก็เดาะลูกด้วยหลังเท้า เนี่ยครับการเดาะลูกข้างเท้าด้วยข้างเท้าด้านในง่ายๆเลยครับจะใช้ช่วงนี้จะใช้ช่วงนี้จะใช้ช่วงด้านในหลังเท้าก็จะใช้ช่วงนี้จะใช้ช่วง พวกนี้ครับปลายเชือกประมาณปลายเท้านะครับจะไม่โดนตรงนี้ประมาณนี้โดยการงอข้อเท้าขึ้นนี้ด้วยเราเตะให้งอข้อเท้าขึ้นด้วยนะครับแล้วล็อกนะครับวันนี้ควิกรองเท้าไม่ค่อยเหมาะสมเลยเดาะหลังเท้าได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะพื้นมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับก็เลยเดาะงั้นแต่ถ้าวิธีฝึกนะลูกนักเรียนไปฝึกกันเนี่ยนักเรียนฝึกครั้งหนึ่งเหมือนที่ควิกทำให้ดูก็ได้เดาะครั้งหนึ่งจับเดาะสองครั้งจับเดาะสามครั้งจับถ้าเริ่มชำนาญมันก็ค่อยๆเริ่มเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเองนะครับ ลองเอาไปฝึกทำมาดูที่บ้านนะครับจะได้มีเกิดความชำนาญและเกิดความเก่ง จะได้นำมาใช้ในการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อเองลองเอาไปฝึกดูนะครับสำหรับวันนี้เอาไปเท่านี้ครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับเจอใหม่ที่โรงเรียนแล้วกันนะครับวันนี้ครับต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม